สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Hardcore นะครับผม ใช่ครับผม Hardcore ครับผม เพราะ Hardcore ของจริงนะครับผมรอบนี้ วันนี้ก็ถ่ายคลิปมันสนุกสนานเลยครับผม โอ้โห ลาวาอยู่ตรงนี้เลยครับ ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ Hardcore จริงๆครับ ไม่เชื่อดูเลือดตรงนี้เลยครับผมเนี่ย เลือดตรงนี้ครับ Hardcore ของจริงครับผม ใช่ครับ วันนี้ผมก็ ทำตามสัญญาครับผม ขอเวลา เอ้ย ไม่ใช่ครับผม ผมก็ขอแป๊บนึง ผมขอเวลาหาคิดแป๊บนึงครับผม ก็คือ วันนี้ที่ผมมาทำ ดูดิครับ ก็ดูนี่ดิครับ อะไรนะครับ ดาบอัคคีพิฆาตชงชิงคงทน โอ้โห ดูดิครับ อันนี้คือมันให้พร้อมเลยนะเพื่อน ใช่นะครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมก็ จะ เอาชีวิตรอด Hardcore ทีนี้ผมก็ต้องสร้างบ้านหาบ้านคนอื่นก่อนครับผม คือเป็นคืนที่อันตรายครับผม ต้อง ระวังดีๆนะครับผม ผมจะไม่เล่นแบบประมาทละกันครับ ก็ปล่อย iron golem เขา สู่ที่ชอบที่ชอบครับผม ก็ หมู่บ้านนี้ก็โอเคนะ ควรจะ อันดับแรกผมควรปรับตรงนี้นะครับผม เป็นตัวบวกครับผม เพราะว่า ผม PVP เสร็จแล้วก็ใช้ตัวบวกได้ครับผม ก็ พอใช้วงกลมเสร็จมาใช้ตัวบวกต่อมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไรครับผมก็ต่อกันเลยครับผมก็จังหวะนี้ก็ตัดไม้ก่อน อันดับแรกเป็นสิ่งจำเป็นเลยครับผมการตัดไม้ ก็ตัดไป ก็ วันนี้นะครับผมมีเป้าหมายอยู่2อย่างก็คือ สร้างบ้านให้ได้ก่อนครับ แล้วก็ สร้างบ้านให้ได้ก่อนเสร็จแล้วก็ทำ แล้วก็ขุดเหมืองหาแร่นิดหน่อยครับผม ก็ สำหรับ EP นี้นะครับ ก็ผมก็ไม่อยากจะตายนะครับผม ทุเรศมากเลยครับ ถ้าตาย EP นี้ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือผมว่าตัวเองเลยว่าโคตร double noob เลยครับผม คือ noob จัดๆเลย EP นี้นะครับผมก็ตามชื่อคลิปเลยครับผม ผมจะไม่เล่นแบบประมาทละกันครับ Hardcore เนี่ยเป็นโหมดที่ยากที่สุดแล้วครับผมตั้งแต่เคยเล่นมาบน PC แต่ PE เนี่ยครับต้องหาลงเอา add-on ลงอย่างเดียวครับผม ก็อันนี้ก็เป็น add-on ของ Hardcore ตัวเต็มเลยครับผม ก็ตายก็นั่นแหละครับ ก็อาจจะมีแบบ Spectator Mode ให้อะไรอย่างนี้ ผมควรจะทำอะไรดี ผมควรน่าจะอยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับผมก็ ผมขอยึดหมู่บ้านนี้ครับผมขอยึดก่อนนะ เผื่อเราวันไหนเรางบดีค่อยๆย้ายออกแล้วก็ไปสร้างบ้านที่อื่นเอาครับผมเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมก็ก่อนที่ผมจะมาผมก็ลืมเปิดแมปซะงั้น โอ้ย เดี๋ยวจมน้ำ คืออันนี้เป็นแผนที่ location นะครับผมก็ <coughs> มันต้องเปิดตอนนี้ โอเคก็เปิดเสร็จแล้วก็นั่นแหละครับ จะได้รู้ว่าจุดเกิดอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับผม <laughs> ตายก็จบแล้วเนี่ย ตายก็จบแล้วเนี่ยไปจุดจบกองจุดเกิดอะไรล่ะครับ ก็เราควรจะตัดไม้ก่อนนะ อันดับแรกคือ ตอนนี้หมู่บ้านนะครับผมก็ของฟูครับผมตอนนี้ ก็ไม่ต้องเครียดเท่าไหร่ครับผม แต่ตายนี่เครียดเลยนะครับผม ผมขอบอกเลยว่าผมจะไม่ตาย EP นี้แน่นอนครับ ถ้าผมตายนี่ผม เอ้ยจะไม่ตายได้ไงครับ จะไม่ตาย creeper นี่แหละครับ จะตายเพราะ creeper นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยผมจะตายเพราะ creeper ตัวนี้แหละครับ ใช่ครับ hardcore mode เนี่ยส่วนมากอันนี้ผมพูดเลยนะครับ ส่วนมากนะครับเขาไม่ได้ตายเพราะสาเหตุที่โดน Wither ฆ่าโดน Ender Dragon ฆ่าเลยครับ ส่วนมากเขาตายเพราะเฮ้ยตัวน้อยสวัสดี ส่วนมากเขาตายเพราะว่า creeper นะครับผมน่าจะเป็นม็อบที่อันตรายที่สุด ย้ำเฉพาะนะครับ อันตรายที่สุดในโหมด hardcore ครับผม อันตรายที่สุดแล้วครับผมในโหมด hardcore นะเนี่ยเครื่องผมมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะ นี่ผมปล่อยเลยเนี่ยเครื่องผมมันจะขุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เบื่ออย่างนี้แหละ ก็ EP นี้ก็แหลกๆหน่อยนะครับผม ก็ใครที่อยากให้ผมทำวงกลมหรือ <coughs> ให้ผมทำเป็น อะไรนะลูกศรก็บอกผมมาได้ครับแล้วแต่ความสบายใจของท่านผู้ชมเลยครับ ผมก็ EP นี้ผมก็ไม่ ให้มันกลับบ้านนะครับ ให้มันกลับบ้านไปก่อน คือ EP นี้นะครับผมไม่ค่อยอยากซ่าเท่าไหร่ครับก็ไม่ค่อยก็ฟาร์มของแล้วก็รีบกลับอะไรอย่างนี้ครับผม ก็ EP นี้อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะครับโอ้โหเจ้าตัวน้อยมาด้วย EP นี้นะครับผมลืมบอกเลยครับผมก็คือผมไม่ได้ทำเป็นของรุ่นของ Java Edition นะครับก็ปุ่มมันก็จะออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าถ้าผมลง Add-on Java Edition นะครับ Add-on Java Edition กับ Add-on ของ Hardcore Mode นะครับมันจะตีกันครับเพราะว่าเนื่องจากเวลาการตายอ่ะมันจะขึ้นว่า Game Over อะไรอย่างเงี้ยครับ ของ Java Edition มันจะเป็นรูปแบบเขาเรียกอะไรนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆแล้วก็เขียนว่า you dead อะไรอย่างเงี้ยครับ นี้ก็ อย่างที่บอกครับผมก็ EP นี้ผม ขุดแร่เลยไหม ก็ไม่ค่อยอยากเสี่ยงเท่าไหร่นะ ก็คือผมเอางี้นะครับ คลิปหนึ่งอ่ะผมจะลงไม่นานนะครับผมแค่20นาทีอะไรเงี้ย10นาที20นาทีครับผมก็ตัดต่อเอาหน่อยครับผมเพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมตัดต่อโปรเจกต์ออกมานะครับผมใช้แอป ผมใช้แอปของ KineMaster ช่วยนะครับผมก็ อาจทำให้แบบ มันตัดต่อช้าครับผมเพราะว่ามันต้อง reload โปรเจกต์ต้องทำนู่นทำนี่ครับผมแล้วก็มาเจอน้อง creeper ยังไม่มีปลา ถ้ามีปลานะครับก็อาจจะอยากจะให้น้องแมวครับผม ก็อันดับแรกก็ขุดถ่านก่อน ถ่านนี่น่าจะเป็นพลังงานที่จำเป็นครับผม การ ไม่อยากจะลงไปเสี่ยงนะครับผม โอ้โหเหล็ก ผมได้ยินเสียง spider กับซอมบี้ครับผม เฮ้ยแมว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  แมวไม่ใช่แมว มันอันตรายพวกแบบนี้เนี่ยนะครับ คือ Minecraft Hardcore นะครับผมเป็น ใครที่รู้จักก็รู้จักนะครับผมก็จะรู้ดีเลยครับว่าเป็นโหมดต้องห้ามครับผม ใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็ ลองไปเปิดหาได้ครับผม เพราะว่าผมเคยไปดูฝรั่งเขาเล่นนะครับผมสถิติก็น่าจะเป็นของ f e l s a Gamer นะครับผมเขา ที่เขาเล่น Hardcore ยาวนานที่สุดครับผมก็ตอนนี้ ลงไป โอเค นอนเองครับผม ก็เดี๋ยว ตอนนี้มันเป็น hitbox เลยครับผม ก็คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะต้อง เดี๋ยวมาแป๊บนึงครับผม ผมจะพยายามนอนให้มากที่สุดนะครับผม นอนคือ มาเจอเลยนั่นเนี่ย โอเค ขอ กล่องนี่ไม่น่าจะจำเป็นนะครับผม เพราะว่าเราอาจจะย้ายถิ่นฐานได้ครับผม นี่ก็ขอเตียงสักอันนึงครับผม เอาไปด้วยครับผม <coughs> ก็ ซีดนี้นะครับผมก็ไม่ได้สุ่มเองอีกเหมือนเคยครับผมไปหาดูที่เน็ตครับผมเป็นซีดที่ ค่อนข้างโอเคนะครับผม คือผมเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่ครับผมก็ ต้องจำเป็นที่ต้องใช้ซีดช่วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องเดินไปถึงไหนถึงจะเจอ หมู่บ้านวิลลาเจอร์นะครับผม ก็คลิปนี้ผม ไม่รู้สิครับว่าจะทำอะไรครับเดี๋ยวนี้ก็ เล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ hardcore แล้วก็ <coughs> hardcore นี่นะครับอันนี้ทำยาวๆเลยครับผม ก็คือ hardcore ที่ผมพูดมาเนี่ย ผม ก็คือที่ผมยังบอกอะครับถ้าถึงสัก5ไลค์ครับผม5ไลค์หรือ5ไลค์นะครับผมผมก็จะเล่น hardcore จริงๆครับผมแต่ EP หน้า ย้ำว่าแต่นะครับผม EP หน้านะครับผมก็ ไม่รู้ครับว่าจะทำอะไรหรือ EP หน้านะครับก็จะมีคลิปสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม ไม่แน่ผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับ speedrun hardcore ไม่ก็ทำคลิปของ speedrunner นะครับผมก็คือเหมือนใครที่รู้จัก Dream ก็จะรู้นะครับผมว่า speedrunner คืออะไร speedrunner เป็น เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบเร็วที่สุดอะครับคือไม่ให้ตัวเองตายอะครับ ก็เครื่องผมอาจจะ lag ๆหน่อยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรครับผม ก็ EP นี้ก็จะรีบ EP นี้นะครับผมก็ ขอขุดแร่นิดนึงครับผม เครื่องผมมันกระตุกนะครับผมคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยครับผมเพราะว่า เครื่องผมค่อนข้างกระตุกเลยจริงๆครับผม เนี่ยผมได้ยินเสียง skeleton มาจากไหนอะ Skeleton คืออันตรายนะครับผม คนที่เล่น hardcore นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ 4 อย่างนะครับผมไม่แนะนำนะครับผม 1 คือถ้าสมมุติว่ามีซอมบี้อยู่สักประมาณ 2-3 ตัวนะครับผม อย่าไปบวกมันเลยครับผม ก็คือตอนนี้ผมไปดูช่อง MT หมิวนะครับผมเขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่าซอมบี้เนี่ยมันมามากกว่า 2-3 ตัวเนี่ยอย่าไปบวกมันครับผม โดยที่ถ้าเรามีเกราะก็บวกไปเลยครับ ไม่ต้องสนใจครับผม แต่ถ้าไม่มีเกราะก็ไม่ควรนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงนะครับผม เป็นปัจจัยเสี่ยงเลยครับ แล้วก็ข้อที่2นะครับ ก็คือเราไม่ควรจะลงถ้ำแบบที่ผมลงแบบนี้นะครับผม ควรจะเป็นไม่ควรลงถ้ำธรรมชาตินะครับผม ก็เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหมครับ ซอมบี้มาอีกแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นนะครับผม เพราะว่าผมเครื่องผมแหลกจริงๆครับผม เดี๋ยวผมต้องไปทำวิธีทำให้เครื่องมันไม่แหลกครับผม คือเครื่องค่อนข้างแหลกนะครับผม ก็เสีย ก็ไอ้นี่ครับผม ก็เซ็งครับผม เฮ้ย เราควรฆ่ามันทำไมเอ้ย เรานี่มันสมองเนาะ ติดลบ200 IQ จริงๆ ฆ่าทำไม ฉลาดเนาะเราเนี่ย ก็คลิปนี้นะครับผม ผมคิดไม่ออกจริงครับผม ก็เล่นก็กดดันนิดนึงครับผม ก็ใครที่อยากให้ผมทำโปรเจกต์อะไรก็บอกมาได้ครับผม หรือจะเป็นโปรเจกต์การ์ตูนของ Minecraft โปรเจกต์ของ Hardcore Mode โปรเจกต์ Speed Runner โปรเจกต์อะไรก็ว่ามาครับผม ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้ครับผม ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม มากๆเลยครับจากใจนะครับผม Speed Runner นะครับผมก็อยากทำอยู่นะแต่ เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชมครับ เผื่อท่านผู้ชมอยากให้ผมทำอะไรก็ว่ามานะครับผมก็ล่อมันมาแค่นี้ก็แล้วก็ปิดตรงนี้ครับผม เครื่องผมมันแหลกครับผม เวลาดูมันกระตุกกระตุกมันไม่ค่อยน่าดูครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ก็คือคิดไม่ออกจริงๆครับผม ก็สำหรับเพียงเท่านี้ก็จบ และสำหรับคลิปนี้ก็จบ เนี่ยผมขุดเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้ล่างนะครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย แค่นี้นะครับ